สวัสดีครับ พี่รักจากต่างๆ นานา Channel วันนี้ใส่เสื้อเครื่องบิน นะครับ ก็คงคุยเรื่องการบินแบบบ้านๆ ในภาษาบ้านๆ สไตล์ของผมนะครับ ทีนี้ที่เคยคุยคุยมา เรื่องบินเนี่ย เออมันก็เป็นความรู้ที่มีแล้วก็นำมา ปรับใช้ภาษาแบบง่ายๆ ให้เข้าใจได้ง่าย ๆ ที่ผ่านมาที่มีผู้ติดตามนะครับ ภูมิต่างๆ มันก็เริ่มจะหมดลง ก็เลย มาคิดขึ้นได้ว่าอ่ะ เอาสิ่งที่เราไปบินจริง ๆ เลยดีกว่า มาเล่าให้ฟังว่า เออ มันต้องทำอะไรบ้าง อะไรยังไงต่างๆนะครับ แล้วก็คลิปเนี่ยมันมีถ่ายไว้แต่มันไม่มีการพากย์บ้าง หรือมีแต่เสียงเครื่องยนต์บ้าง เพราะว่า ถ่ายขณะบินเนี่ยมันไม่สามารถที่จะมาคุยได้อย่างนี้ เพราะว่าแค่การบินอย่างเดียวก็ ก็ยุ่งเหยิงพอสมควรแล้วที่มันต้องใช้สมาธิต้องอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะมาเล่าแบบนี้ในคลิปแบบนี้แล้วเอารูปที่เป็นภาพนิ่งเนี่ยแปะตามสไตล์ของ ผมแปะไว้ให้ดูนะครับ แล้วก็ใครอยากจะดูคลิปเป็นเนื้อแต่มันไม่มีภาคก็ ผมเอาลิงก์แปะไว้ให้ เช่นวันนี้ เราจะมาคุยถึงเรื่องว่าวันไปบินผมทำอะไรบ้างอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือ มันก็จะมี คลิปที่เคยทำไว้ถ่ายไว้ไม่ใช่ทำไว้หรอก เพราะตอนนั้นแค่ถ่ายไว้ จริง ๆ ที่ผมคลิปพวกนี้ผมถ่ายไว้เนี่ย ผมถ่ายเอาไว้ดูเอง เพราะฉะนั้นการตั้งกล้องหรืออะไรต่างๆ ในมุมเนี่ย มันจะดูว่า แล้วผมจะมาดูทีหลังว่าเฮ้ยวันนั้นผมไปบินเนี่ย เออ มันมีอะไรที่ต้องแก้ไขหรืออะไรมั่งบ้างไหมอะไรอย่างนี้เป็นการถ่ายไว้ดู เพราะนี้ ก็เคยก็ตอนนั้นก็ยังไม่มีความรู้เรื่อง YouTube หรอกผมก็อัพลงอัพลงไว้เพื่อเก็บไว้ดูนะครับ ก็ปรากฏว่าพอนึกถึงสิ่งเหล่านี้ได้ก็เลยว่า อืม เดี๋ยวจะเอาตรงนี้มาพูดแต่พูดในคลิปนี้แล้วเดี๋ยวไปดูลิงก์ใน คลิปหน้าคือผมไม่สามารถที่คือไม่ได้มีความเก่งที่จะทำตัดต่อให้มันเป็นปกติอะไรได้นะครับ เพราะงั้นก็ อาจจะมีกระท่อนกระแท่นบ้างนะครับ ก็ทนทนดูหน่อยแล้วกันถ้า ถ้า สนใจนะครับ อย่าไปดูที่หน้าตาหรือ หรือการถ่ายทำเพราะว่า อืมผมก็มาคุยแบบเล่าๆนี่แหละนะครับ ก็เดี๋ยวลองดูนะครับ เอ่อวัน เอ่อจะบินทำอะไรบ้างเนี่ย อันดับแรกนะครับก็ เมื่อบรีฟกับครูเรียบร้อยแล้วก็จะต้องมีการบรีฟกันว่าทำแผน flight plan กันว่าวันนี้เราจะไปไหนทำอะไรยังไงนะครับ เอ่อจะบินใน area หรือจะบินเดินทางส่วนมากเนี่ยผมจะชอบบินใน area คือ บินใน area เนี่ย ผมฝึกทำมุมนะครับ ในการเลี้ยวเนี่ยจะต้องเลี้ยวให้นุ่มอะไรอย่างเงี้ย ชอบสไตล์อย่างนั้น มีบินเดินทางบ้างนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ชอบที่สุดและที่อยากที่ไปบินทบทวนเนี่ยที่จ่ายเงินเพื่อบินทบทวน และเอาครูขึ้นไปด้วยทุกครั้งเนี่ยก็คือขึ้นลง บางทีผมขึ้นลงวันละห้าหกเที่ยว ขึ้นลงขึ้นลงอยู่อย่างนั้นนะครับ บินอ้อมแล้วก็ขึ้นลง ลงขึ้นจะอยู่อย่างเงี้ย แบบล้อสัมผัสพื้นบ้างนะครับ ก็คือ touch and go คือแตะปุ๊บแล้วเร่งขึ้นเลย หรือลงแล้วก็ full stop full stop ก็คือหยุดนิ่งเลย หยุดคือจอดเลยนะครับ ไม่ใช่หยุดนิ่งเลยโทษเอ่อก็คือลงจอดแล้วถ้า report กับหอว่าขอ full stop landing ก็คือเราลงไปแล้วเราก็จะแท็กซี่เข้าจอด นั่นคือ full stop landing นะครับ กับถ้าจะบอกว่า touch and go ก็คือเราจะแตะพื้นแล้วเราก็ขึ้น หรือขอ go around ก็คือลงมาใกล้ๆพื้นไม่แตะเร่งขึ้นเลยนะครับ นี่เป็นการเป็นการฝึกทั้งนั้นเองเพื่อเพื่อเพื่อความชำนาญแล้วก็เป็นจุดประสงค์ส่วนตัวด้วยที่ได้ตกลงกับครูไว้ประมาณอย่างนั้นนะครับว่านานๆทีก็จะบินเดินทางกันทีหนึ่งอะไรประมาณอย่างนี้นะครับอ่ะเรามาเข้าเรื่องเลยก็คือณวันบินอันดับแรกเนี่ยนะครับ ผมก็จะดูเรื่องเติมน้ำมันก่อน เติมน้ำมันน้ำมันที่ที่เติมเนี่ยจะเติมที่ปีกเครื่องบินนะครับอ้อพูดถึงปีกเครื่องบิน ผมอธิบายนิดนึง ขอนึกขึ้นมาได้ก็คือว่าอืมเครื่องบินที่ผมฝึกเนี่ยจะเป็นเซสนาหนึ่งห้าสอง หนึ่งเจ็ดสองซะส่วนใหญ่เลยนะครับ แต่แรกๆเนี่ยผมเคยบินกับเครื่องเทคนัมเป็นเครื่องของอิตาลีนะครับ มันแตกต่างกันยังไง เครื่องเทคนัมตอนนั้นเนี่ยคันบังคับหรือ control column เนี่ยจะเป็น side stick ที่เป็นแกนนะครับ เดี๋ยวจะมีรูปให้ดูนะครับ แล้วก็ปีกของเขาเนี่ยจะอยู่กลางลำตัว คือเรานั่งเหมือนนั่งอยู่เสมอกับปีก ปีกเครื่องบินจะอยู่ตรงนี้นะครับ แต่เซสนาที่ผมบินเนี่ย control column ก็คือคันบังคับเนี่ยมันจะเป็นเหมือนพวงมาลัยรถครึ่งซีกนะจะเป็นแบบนี้นะครับ ปีกจะอยู่บนหัว เขาเรียกว่าปีกบน เมื่อกี้ก็คือปีกล่างนะครับ เทคนัมมันคือปีกล่าง อันนี้คือปีกบนนะครับ ก็อธิบายให้ฟังก่อนว่าเคยบินมาทั้งสองลักษณะ ถามว่าความแตกต่างเป็นยังไง ใจผมเนี่ยชอบ control column ที่เป็น yoke yoke ก็คือ เหมือนพวงมาลัยครึ่งวงกลมนะครับ กับ side stick หรืออะไรอะเขาเพราะ side stick นี่มันจะอยู่ด้านข้างของเครื่องบินโดยสาร อันนี้มันเป็นแกนเดี่ยวอะเป็น stick ขึ้นมานะครับสำหรับโยกซ้ายโยกขวาดึงหน้าดึงหลัง เอ่อ ตัวนี้เนี่ย มันมีความสำหรับผมผม ก็ชอบในลักษณะมันนุ่มนวล นะครับ เพราะมันทำงานด้วยไฟฟ้าไอการโยกเนี่ยส่วนมากคันโยกเนี่ย นะครับ ส่วน control column ที่เป็นโยกเนี่ย มันจะเป็น ด้วยด้วยลวดสลิงนะครับ ความนุ่มนวลมันแตกต่างกัน อ่าประมาณนั้นแล้วกันนะเล่าให้ฟังตรงนี้ว่าบินมาทั้งสองแบบ เดี๋ยวผมก็จะขึ้นรูปให้ดูอ่ะทีนี้มาเติมน้ำมัน ถังน้ำมันส่วนใหญ่เนี่ยเครื่องใบพัดที่ฝึกเนี่ยนะครับ มันก็จะอยู่ที่ปีก ถ้าปีกอยู่บนเราก็เติมบนปีก เดี๋ยวผมมีรูปให้ดู นะครับ ถ้าเติมเองได้ก็จะเติมเอง นะครับ เพราะมันรู้อะว่าเราเติมลงไปเนี่ยเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ แต่ถ้าไปถึงเครื่องเขาเตรียมไว้ให้พร้อมแล้ว เขาเติมน้ำมันไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็จะขึ้นเปิดฝาเพื่อตรวจ มันก็จะมีแท่งสำหรับตรวจ เดี๋ยวผมก็จะลงรูปแท่งอันนั้นไว้ให้นะครับ เป็นแท่งแก้ว สำหรับตรวจว่าอ่ะ แล้วก็ ดูดเหมือนเหมือนหลอดกาแฟที่กดแล้วก็เอาขึ้นมาดูว่าเอ้ยน้ำมันมันมีปริมาตรเท่าไหร่ นะครับ เป็นการตรวจดูน้ำมันเนี่ยเราต้องดู แน่ๆทุกครั้งต้องดูควรดูเองเลยล่ะนะครับ พอเสร็จแล้วเนี่ย เครื่อง อยู่ถูกอาจจะถูกเข็นออกมาหรืออยู่ในที่ตั้งแล้วที่ที่จอดแล้วอย่างเงี้ยถ้าเรา walk around ได้เราก็จะเออโทษนะครับใช้ทับศัพท์ walk around เออก็คือการตรวจเครื่องบินภายนอกเครื่องบิน คำว่า walk around เนี่ยนะครับตรวจเครื่องบินภายนอกเครื่องบิน นะครับว่า เป็นยังไงบ้างวิธีตรวจมันก็จะมีขั้นตอนของมันก็คือว่า อันนี้เครื่องใบพัดนะครับ เครื่องโดยสารเนี่ยนักบินกัปตันหรือ co-pilot เนี่ยเขาจะจะเห็นเนี่ยเวลาเขาสวมแจ็คเก็ตลงมาแล้วเขาจะลงบันไดข้างๆมาเขาจะเดินถือไฟฉายส่องนู่นส่องนี่อะไรของเขานะครับดูแม้กระทั่งใบพัดในเครื่อง เครื่องยนต์ดูเบรกดู อะไรต่างๆทั่วเครื่องบินเขาจะเดินวนทาง ทางขวาของเครื่องสมมติว่าหน้าเครื่องบินอยู่นี้เราจะเริ่มเริ่ม walk around ทางขวานะครับทีนี้อันนั้นเล่าให้ฟังว่า เครื่องบินลำใหญ่เขาก็จะต้อง walk around เหมือนกันทีนี้มาถึงลำเล็กที่ผมบินกลับมานิดนึงก็คือว่า เอ่อสิ่งแรกเริ่มจากหัวเครื่องก่อนก็คือใบพัด เราก็จะลูบดูใบพัดทั้งหมด นะครับหมุนได้มันหมุนได้นะครับหมุนดูอะไรดูรูปไปว่าหนึ่งบินหรือสายตาดูก็คือว่ามันล้าวมันอะไรไหมมันปกติไหมใบพัดเนี่ยนะครับ เมื่อเสร็จแล้วตรงคอใบพัดเนี่ยมันก็จะมีมันเหมือนเหมือนเครื่องยนต์รถอะครับ มีสายพานเราก็จะ เอามือไปแตะแตะดูว่าเออมันหย่อนมันอะไรไหมเพราะว่า ในการตรวจเครื่องแต่ละเครื่องเนี่ยนะครับ เครื่องที่บินเนี่ยต่อให้บางทียี่ห้อเดียวกันเนี่ยบางทีจุดของอุปกรณ์มันอยู่คนละที่ก็มีนะครับคนละรุ่นอย่างเงี้ยรุ่นที่มันแตกต่างกันอันนี้ผมบอกคร่าวๆให้ฟังก่อน เมื่อเสร็จแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะมาดูน้ำมันเครื่อง ก็เหมือนน้ำมันเครื่องรถแหละครับที่เปิดฝาออกมาแล้วชักเป็นแท่งๆเป็นเส้นๆออกมาดูว่าน้ำมันเครื่องเต็มไหม พร่องไหมอะไรต่างๆก็ปิด นะครับดูน้ำมันเครื่องเสร็จทีนี้ เราก็บอกแล้วเมื่อกี้วนทางขวาใช่ไหมครับเราก็จะเริ่มไปไล่ดูที่ปีกแหละ ปีกนะครับ ที่เป็นปีกทั้งหมดเนี่ยจะดูด้วยตาหรือส่วนมากผมเอามือลูบแต่มือลูบระวังนะครับถ้าน็อตเป็นอะไรหรือมันมีอะไรเพเยออยู่บางทีมันอาจจะบาดมือได้ก็ลูบเบาๆเพราะบางทีถ้าใส่ถุงมือกันไฟโอเค นะครับลูบได้ก็ลูบ นะครับถ้าลูบระวังมันอาจจะบาดหรือเวลาไปดูข้อพับต่างๆอย่างเงี้ย นิ้วไปจิ้มเข้าใครดันไป กดลงเงี้ยมันหนีบนิ้วเอาก็เป็นเรื่องเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นต้องระวังในการดูก็จะดูพวกน็อตพวกอะไรต่างๆเนี่ยว่ามันคลายตัวไหม rivet มัน มัน rivet ก็คือไอ้ที่ยิงแบบตาไก่ที่เป็นปุ่มๆอะผมก็เรียกไม่ถูกอะผมเลยเรียกตาไก่อะนะที่มันเป็นน็อตแบบยิงปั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 งเรียงกันไปเลยอะเออ rivet มันมีอะไรหลุดหลุดอะไรไหมประมาณนั้นก็ไล่ดูไปนะครับไปถึงไฟไฟปีกด้าน ด้านขวานี่ก็จะเป็นไฟสีเขียว นะครับโดยปกติไฟสีเขียวเนี่ย เดี๋ยวผมไปเล่าอีกทีตอนไปอยู่ไฟสีแดงแล้วกันว่ามันแตกต่างกันยังไงเราก็ดูไฟว่ามันแตกร้าวอะไรหรือเปล่านะครับมาขยับ aileron ดูที่ทำเป็นมุมเลี้ยวที่ผมบอกว่าเวลาจับคันบังคับแล้วมันจะเลี้ยวสองข้างมันจะต่างกันคือ ข้างหนึ่งลงข้างหนึ่งจะต้องขึ้นเพื่อเพื่อให้กินลมนะครับ ตรงนั้นใช้มือดูได้แต่ไอ้ตรงข้อต่อมันระวังอย่าเวลามองเข้าไปข้างในว่ามีอะไรขัดหรือเปล่าอย่าเอานิ้วเนื้อไปแตะ ต้องระวังอะนะครับไม่งั้น มีโยกขึ้นมาหรืออะไร มันหนีบนิ้วได้นะครับถัดมาก็จะเป็นแฟลปแฟลปก็อันนี้โยกดูไม่ได้ เพราะมันใช้ไฟฟ้าเครื่องที่บินนะครับ ก็จะดูว่ามีแตกร้าวอะไรหรือเปล่าต่างๆนานาก็ดูไปแล้วก็ก้มลงมาที่ล้อดูเบรก นะครับ เบรกเนี่ย เออถามว่าเฮ้ยเป็นนักบินต้องเป็นช่างได้ไหมผมก็ดูไม่เป็นหรอกแต่เวลาช่างเขาตรวจเบรกเนี่ยในพวกไอไฮดรอลิกเขาหรือ vacuum แรง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะที่แรงที่มันเป็นไฮดรอลิกอ่ะ มันคลายไหมหรืออะไรไหมเมื่อเขาตรวจเรียบร้อยเขาจะเอาสีป้ายไว้ ระหว่างรอยเชื่อม นะครับ ป้ายไว้ตรงๆเลยถ้าเรามาดูเนี่ยมันจะเป็นสีแดงถ้ามันรอยมันตรงนั่นคือวิธีดูเบรกถ้ารอยมันตรงก็โอเคแต่ถ้ามันคลายรอยมันจะเคลื่อนออกจากกันแหละ ใช่ไหมครับรอยมันจะเคลื่อนออกจากกันเราก็จะรู้แหละพอคลายปุ๊บก็ยังพอมันเคลื่อนเนี่ยเราก็ต้องเรียกช่างแล้วว่าเอ้ยตรงนี้มีปัญหาอะไรไหมช่วยดูหน่อยอะไรประมาณนั้นนะครับนี่คือการตรวจเบื้องต้น ในเรื่องของเบรกพอเสร็จแล้วเนี่ยก็ เดินลูบไปถึงแผนหางก็จะเป็น elevator ที่แผนหางตัวยกขึ้นยกลงตรวจ rudder นะครับ rudder เนี่ยบางทีผมไม่ได้ใช้มือขยับหรอกผมตอนจะขึ้นบินเดี๋ยวจะมาเล่าอีกตอนอยู่ใน cockpit แล้วจะต้องใช้ตรวจแบบนี้เหมือนกันแต่ทีนี้ตรวจจริงและใช้อุปกรณ์แล้วเราก็จะดูว่ามันขยับไหมอะไรประมาณนั้นนะครับ rudder นี่ผมจะใช้เท้าเท้ายันขอขอใช้ภาษาเลยก็คือใช้เท้าถีบอะนะครับ ก็จนอ้อมมาอีกข้างดูไฟที่หางก็คือไฟ beacon ว่าเออมันแตกร้าวอะไรไหม นะครับเพราะเดี๋ยวตอนติดมันก็จะรู้เลยว่าไฟมันติดไหมตอนที่เราเดินไฟฟ้าแล้วนะครับไฟ strobe ก็คืออยู่ใต้ลำที่มันเป็นไฟขาวๆเหมือนแฟลช ปั๊บปั๊บปั๊บตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยนะครับนั่นเรียก strobe ก็คือมาแล้วก็มาดูปีกอีกข้างหนึ่งนะครับเช่นกันเราจะดูที่ aileron ว่าเออกระดกขึ้นกระดกลงเป็นยังไงนะครับขณะที่เรามองเนี่ยเราดูที่ yoke หรือคันบังคับในห้องเครื่องก็ห้องขับห้องขับหรือ cockpit ก็ได้จะเห็นว่า yoke เนี่ยมัน กลับไปกลับมานะครับนั่นก็ส่วนหนึ่ง แล้วก็จะมาดูไฟปีกด้านซ้าย นะครับปีกด้านซ้ายก็จะเป็นสีแดง นะครับแล้วก็มากลางกลางปีกเฉพาะลำนี้นะครับเอ่อหนึ่งห้าสองเนี่ย มันก็จะมีปีโต้ที่เป็นแท่ง หลายๆคนอาจจะเห็นเครื่องบินโดยสารใหญ่ๆเขาจะมีแท่งอยู่บนหัวเหมือนกันที่เป็นจะงอยออกมานะครับนั่นก็คือเครื่องวัดลมเครื่องวัดความเร็วอะไร มันจะเป็นรูเล็กๆให้ให้ให้ลมเวลาใช้ความเร็วแล้วลมมันวิ่งผ่านเข้าไปเหมือน ลมวิ่งเข้าหลอดประมาณนั้นน่ะ แล้วมันก็จะไป อ่านเป็นค่าความเร็วที่หน้าปัดนะครับวิธีตรวจตัวนี้ก็คือต้องมีสองคนน่ะอีกคนหนึ่งดูข้างในเราใช้เป่าเบาๆก็ได้ พอเป่าแล้วเข็มมันขึ้นไหม เข็มมันขึ้นเข็มมันทำงานก็โอเคเพราะอันนี้สำคัญนะครับเพราะในการใช้เราต้องดู speed ของเครื่องด้วยว่า เราเท่าไหร่อย่างของผมเนี่ยเจ็ดสิบต้องยกแล้วเงี้ยก็คือว่า ปกติเนี่ยมองข้างหน้าด้วยมองเข็มด้วยพอได้ หรือ instructor หรือใครที่ช่วยบินก็คือช่วยขานช่วยดูให้อย่างเงี้ยเขาก็จะขาน เจ็ดสิบน็อตปุ๊บก็ดึงอะไรประมาณนั้นเป็นต้นนะครับทีนี้ก็วนกลับมาแล้ว อ๋อเมื่อกี้บอกว่าจะคุยถึงเรื่องไฟว่าทำไมด้านขวาจะต้องเป็นสีเขียว ด้านซ้ายของเครื่องบินจะต้องเป็นสีแดง ปลายปีกนะครับ ไม่ใช่ไฟทั้งราวเลยนะ ไฟเฉพาะปลายปลายปีกนะครับ มันเป็นอันนี้เป็นสากลนะครับ คือถ้าด้านขวาเนี่ยเป็นสีเขียว ด้านซ้ายเป็นสีแดงใช่ไหมครับ เวลาบินกลางคืนหรือในขณะที่อากาศที่มันมันไม่เคลียร์บินตามกันเราเห็นลำหน้าอยู่เนี่ยเขาเขียวขวาแดงซ้าย อ่า อันนั้นเราก็เขียวขวาแดงซ้ายอยู่แล้วใช่ไหมครับ ถ้าเรากำลังมุ่งหน้าไป เขาเราก็จะรู้ว่าเราบินตามเขาอยู่ แต่ถ้าเรากำลังมุ่งหน้าไปเห็นทางขวาเนี่ยมันเป็นสีแดง ทางซ้ายเนี่ยมันเป็นสีเขียวที่เราเห็นนะครับ นั่นหมายถึงเขากำลังวิ่งสวนมา เออ นี่แหละ คือไฟตัวเนี้ย เบื้องต้นมันจะช่วยเป็นหลักสากลเลยที่ผมใช้คำว่าเป็นหลักสากล เพราะเรือก็เป็นแบบนี้ลองไปดูที่เรือใครนั่งเรือนะครับ หรือกลางคืนดูเรือที่มันวิ่งเนี่ย ถ้าอยู่ได้ในระยะที่เห็นเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเรือสินค้าหรือเรือข้ามฟากอะไรก็แล้ว แต่เขาจะมีเขียวขวาแดงซ้าย เพื่อที่วิ่งเนี่ยแล้วถ้าเห็นเหมือนกันเนี่ย เหมือนกับของเราจะได้รู้ว่าเราตามเขาอยู่ แต่ถ้าเห็นที่มันต่างกับของเราเนี่ยแสดงว่าเขากำลังสวนมา นี่เป็นการช่วยได้อย่างหนึ่งทั้งแล้วเครื่องบินก็เอาสูตรนี้ของเรือมาใช้ เพราะเรือเขาจะเรียกขวาว่า starboard ซ้ายที่เป็นสีแดงเนี่ยเขาจะเรียกว่า port port ก็คือท่าเรือ ส่วนมากเวลาเทียบเขาจะเอาซ้ายเทียบนะครับ แต่มีบางครั้งก็อาจจะเอาด้าน starboard ด้านขวาเทียบก็มี อันนี้เล่าให้ฟังเพื่อเป็นความรู้ว่าว่าเออเครื่องบินบางอย่างก็จะเรียกมาเออเพี้ยนมาจากเรือ เออไม่ใช่เพี้ยนโทษ เขาจะล้อมาจากเรือเออประมาณนั้นนะครับไม่ว่าจะเป็น aileron ด้านขวาเขาจะเรียก aileron ด้าน starboard aileron ด้านซ้ายเขาก็จะเรียก aileron ด้าน port นะฮะก๊อปมาจากเรือประมาณอย่างนั้นนะครับ แล้วก็เครื่องบินนี้ก็มีเพศเป็นผู้หญิงนะครับ เหมือนกับเรือก็คือเป็นเพศหญิงนะครับ ไม่ได้ไม่ได้เป็นเพศชายอ่าอันนี้จะได้รู้กันไว้ เมื่อตรวจเรียบร้อยดูปีโต้เรียบร้อย ผมกลับมาถึงหน้าใบพัดอีกทีแล้วไม่ลูบใบพัดแล้วนะเพราะลูบไปแล้วดูไปแล้ว ทีนี้โหนใบพัดแล้วนั่งยองโหนแล้วโหนใบพัดเพื่ออะไร เพื่อดูเอ่อไฮดรอลิกล้อหน้า จมขึ้นมาเนี่ยมัน smooth ไหม ไม่ใช่จมแล้วคาอยู่อย่างนั้น หรือจมลงไปแล้ว คือเหมือนเราดูไฮดรอลิกไอโช้คอะเออโช้คของล้อไม่ใช่ไฮดรอลิกโทษ ผมก็เรียกไม่ถูกไม่ใช่ช่างนะครับ เราจะเห็นว่ามันจมหรือไม่จมมันมันจะ smooth ไม่ smooth อ่ะไม่ใช่ว่าจมปุ๊บก็อยู่คาอยู่อย่างนั้นเลย ทั้งที่เราปล่อยมือขึ้นได้ช้ามาก เอ้ยอันนั้นผิดปกติแล้วอะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นนะครับ แล้วก็ดูไฟหน้า ไฟหน้าเนี่ย จะอยู่ใต้ใบพัดหรืออยู่บน ฐานแกนล้อก็แล้วแต่นะครับจะเป็นไฟดวงใหญ่เขาจะเรียกว่า landing light นะครับไฟดวงนี้เนี่ยจะใช้จะ landing ก็ต้องเปิดมาเพื่ออะไร กลางวันก็ต้องเปิดเพื่อหอบังคับการบินเขาจะได้เห็นว่าเราพร้อมลงละเหมือนกันกับขึ้นเมื่อไปตั้งลำหัวสนามบิน เราพร้อมที่จะ take off เมื่อ report กับ หอแล้วเนี่ยเราพร้อมที่จะ take off เราก็ต้องเปิด landing light ให้สว่างขึ้นเขาจะได้รู้ว่าเราพร้อม take off แล้วนะครับอันนี้เป็นหลัก ในการบินที่เขาทำไม่ว่าจะเครื่องบินพาณิชย์หรืออะไรลองใครไปดูที่ดอนเมืองเวลาเครื่องจะขึ้นเนี่ย ไฟหน้าเนี่ยไฟล้อหน้าเขาจะเปิดละต่อให้เป็นกลางวันก็ตามนั่นแสดงว่าเขา เหมือนกับส่งสัญญาณโดยไม่ได้ใช้คำพูดกับหอว่าเอ้ยเขาพร้อมแล้วนะอะไรประมาณอย่างนั้นนะครับพอขึ้นไปยกตัวแล้วเขาก็จะปิดเหมือนกันนะครับนี่ก็เป็นการ walk around การตรวจรอบเครื่องนะครับ ส่วนใหญ่ถ้าบินเดินทางพอไปถึงสมมติว่าไปหัวหินไปถึงหัวหินแล้วลงไปไปเสียค่าจอด เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับเออลงสนามบินต้องไปเสียค่าจอดนะครับไม่ไม่ใช่ว่าบินไปแล้วก็เป็นที่ฟรีไม่ใช่ต้องไปจ่ายเงินด้วยนะครับ จ่ายเงินเสร็จแล้วก็จะไปทำธุระจะอะไรเช้าเย็นกลับกลับมาก็ต้องบอก around อีกทีก่อนขึ้นเครื่องเพราะว่าไม่ไม่รู้ว่าเมื่อกี้เนี่ยเราบินมามันมันอะไรหลุดไปบ้างหรืออะไรไปบ้างมันก็ทุกครั้งนี่คือกฎของการบินจะต้องตรวจทุกครั้งนะครับต่อให้ อีกครั้งหน้าเนี่ยผมจะมาพูดเรื่องสตาร์ทเครื่องเรื่องบินแล้วล่ะ นะครับสตาร์ทเครื่องก็จะต้องมี checklist เหมือนกันต่อให้บินไปถึงดับเครื่องไปจ่ายเงินลงมาขึ้นมาจะบินก็ จะสตาร์ทก็ต้อง checklist อีก ไม่ใช่ checklist ขับไปถึงปุ๊บเตรียมเครื่องเหมือนรถเช้าไปถึง ก็ ใช้ได้ทั้งวันไม่ใช่นะครับทุกครั้งที่จะทำการต้องอันนี้เป็นกฎเลยนะครับและอีกอย่างหนึ่งเมื่อกี้ตอนต้นที่พูดว่าเครื่องบินเนี่ยต่อให้เป็นรุ่นยี่ห้อเดียวกันมันอาจจะ พวกปุ่มบังคับอาจจะไม่เหมือนกันเพราะบางทีดูคลิปเนี่ยบางคนถ้าดูจากคลิปจะเห็นว่าผมทำไมจะมองขวาอยู่ตลอดเวลา นะครับในตอนที่วอร์มเครื่องหรืออะไรแต่คลิปที่จะให้ดูอันนี้ยังไม่มีนะครับเนื่องจากวัดรอบมันอยู่ทางขวาของเครื่องรุ่นนี้ นะครับผมก็จะต้องคอยดูเพราะว่า วัดรอบเนี่ยสำคัญในการวอร์มเครื่องในการจะดับเครื่องในการทุกอย่างต้องเลี้ยงให้อยู่ที่พันรอบแล้วเดี๋ยวตรงนั้นผมมาพูดรายละเอียดกันก็แล้วกันนะครับ ที่ว่ามันเหมือนมันก็เหมือนกับว่าเครื่องบินเมื่อกี้ผมบอกว่าผมบินปีกล่างของเทคนัมใช่ไหมครับบินปีกบนของ ของเซสนาเนี่ยบางทีมันก็เหมือนเราขับรถอะไปขับรถยุโรปกับรถญี่ปุ่นอะไฟเลี้ยวกับที่ปัดน้ำฝนอะเออมันคล้ายๆกัน นั่นเฉพาะรถนะนี่ผมเปรียบเทียบให้ฟังนะไม่ใช่ว่าเขามีไฟเลี้ยวบนเครื่องบินนะครับเพียงแต่เปรียบเทียบให้ฟังว่าเห็นไหมเวลาเราไปขับรถ เอ่อถ้าไปขับพวก บี เอ็ม พวกเบนซ์เงี้ย ปกติไฟเลี้ยวเนี่ยเราก็จะตบใช้มือขวาตบตลอดใช่ไหมแต่ของรถยุโรปมันจะอยู่ทางนี้ และไอ้ที่ปัดน้ำฝนมันก็จะมาอยู่ทางนี้มันจะกลับกันนะครับ ก็คล้ายๆอย่างนี้ แต่เครื่องบินมีอีกหลายปุ่มหลายที่ทั้งวาล์วน้ำมันทั้งอะไรเยอะแยะไปหมดนะครับ ก็ เพราะฉะนั้นนักบินที่เป็นเครื่องบินโดยสารเนี่ยเวลาเขาจะเปลี่ยนแบบเนี่ยเขาต้องเรียนเขาต้องสอบ นะครับ ไม่ใช่ว่าขึ้นแล้วเขาบินรุ่นไหนอยู่โอเค ในสายการบินนั้นก็ หรือไปอยู่สายการบินอื่นเป็นเครื่องรุ่นนั้นเขาก็จะนั่นแต่ก็ต้องฝึกอยู่ดีนะครับ ถ้าในกรณีมีเปลี่ยนไป ยิ่งเปลี่ยนแบบนี้สอบแน่นอนนะครับ ต้องร่ำเรียนกันเลย เพราะปุ่มต่างๆเนี่ย มันมันมันคนละที่ อันนี้ก็ ฝากไว้ให้พอ เล่าสู่กันฟัง ถือว่ามาเล่าสู่กันฟังนะครับ ผมออกตัวไว้ก่อนว่าผมไม่ใช่นักบินที่เป็นครูการบินหรืออะไรนะผมเป็นคนชอบบินแล้วก็พยายามหาทางแล้วมีโอกาสได้บินก็เลยนำสิ่งต่างๆ เหล่านี้มาเล่าให้ฟัง นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ วันนี้มาเป็นพูดกับรูปภาพนิ่ง นะครับ แต่เดี๋ยวจะแปะลิงก์ที่เป็น ถ่ายทำเป็นคลิปไว้ด้วยให้ดูถ้าใครอยากจะเห็นภาพจริงดูคลิปนี้จบก็ลองไปคลิกอีกลิงก์หนึ่งที่อยู่ด้านใต้นะครับ ด้านใต้ที่ผมจะลงไว้ให้เนี่ยก็ลองคลิกดูแล้วก็ เข้าไปดู การ walk around จริงๆนะครับ เดี๋ยวเที่ยวหน้านะครับจะมาจะเริ่มสตาร์ทเครื่องแล้ว จะเริ่มออกบินแล้ว แล้วเดี๋ยวจะอีกคลิปหนึ่งคิดไว้แล้วเหมือนกันว่าจะมี fast track หน่อยเป็น speed เร็วๆวิดีโอที่เป็นเร็วๆ อันนั้นน่ะที่ตามที่ผมบอกเวลาผมฝึกก็คือ ขึ้นลงขึ้นลงของผมอยู่อย่างนั้นนะครับ อันนั้นจะเป็น high speed นิดนึง ขอบคุณนะครับที่ติดตามกันก็ลองดูนะครับ ในเรื่องของบินแบบบ้านๆที่แบบบ้านๆคือมาพูดให้ฟังแบบบ้านๆนะครับ โดยไม่ใช้ศัพท์เทคนิคอะไรเลย ขอบคุณนะครับสวัสดีครับ